สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมอยู่ๆ คนจีนกลับไปทุ่มลงทุนในทองคำกันมากขึ้นซะอย่างนั้น วันนี้เราจะมาเจาะลึกปริศนานี้กันครับ จากข้อมูลล่าสุดของสมาคมทองคำแห่งประเทศจีนเลย
นี่แหละครับคำถามสำคัญที่คาใจหลายๆคนในตอนนี้เลย ว่าทำไมยอดการบริโภคทองคำในจีนมันถึงลดลง สวนทางกับการลงทุนที่พุ่งสูงขึ้นแบบสุดๆ เรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลยครับ
ดูตัวเลข 2 ชุดนี้สิครับ อาจจะดูงงๆหน่อยนะ ด้านหนึ่งเนี่ยยอดบริโภคโดยรวมมันลดลงไปเกือบ 8%แต่อีกด้านการลงทุนในทองคำผ่านกองทุน ETF กลับโตขึ้นแบบโอ้โห 164%มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เอาละครับ เพื่อที่จะเข้าใจภาพทั้งหมดเนี่ยเราต้องมาค่อยๆ แกะดูก่อนว่าไอ้คำว่าการบริโภคที่เราพูดถึงกันเนี่ยจริง ๆ แล้วข้างในมันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง และนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของคำตอบทั้งหมด เห็นได้ชัดเลยว่าความต้องการซื้อทองที่เป็นเครื่องประดับเนี่ยมันลดลงฮวบเลยนะครับตั้ง 32.5%แต่ในทางกลับกันคนกลับแห่ไปซื้อทองคำแท่งกับเหรียญเพื่อการลงทุนเพิ่มขึ้นถึง 24.55%คือมันสวนทางกันแบบชัดเจนมากๆ การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมครั้งใหญ่นี้เองครับ ที่ทำให้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลย ที่ทองคำแท่งและเหรียญกลายเป็นสัดส่วนที่ใหญ่ที่สุดในการบริโภคทองของจีนแซงหน้าเครื่องประดับไปเรียบร้อยแล้ว ด้วยปริมาณที่มากถึง 352.1 ตัน เอ แล้วทำไมคนถึงยอมทิ้งความสวยงามของเครื่องประดับ แล้วหันมาเก็บทองคำแท่งกันล่ะคำตอบก็คือคำนี้เลยครับ สินทรัพย์ปลอดภัย หรือ Safe Haven Asset คือในเวลาที่เศรษฐกิจโลกมันผันผวนไม่มีอะไรแน่นอน ทองคำก็เปรียบเสมือนหลุมหลบภัยทางการเงิน ที่จะช่วยปกป้องความมั่งคั่งของเราไม่ให้มันหายไปไหน พอความต้องการมันพุ่งสูงขนาดนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้วจีนไปหาทองคำจากไหนมามากมายขนาดนี้ เราลองไปดูฝั่ง supply หรือฝั่งการผลิตกันบ้างดีกว่าครับ ข้อมูลชุดนี้มันบอกเราชัดเลยครับว่าจีนกำลังเร่งเครื่องผลิตทองจากทุกทางจริง ๆ ทั้งจากในประเทศเอง ทั้งจากการนำเข้าวัตถุดิบ แต่ที่น่าสนใจที่สุดคือตัวนี้ครับ การผลิตจากเหมืองในต่างประเทศที่เป็นของบริษัทจีนเอง โตขึ้นแบบก้าวกระโดดถึง 18.39%เลยทีเดียว นี่แสดงให้เห็นเลยว่าเขากำลังขยายอิทธิพลไปทั่วโลกจริง ๆ รวมๆแล้วนะครับ แค่ช่วง 9 เดือนแรกของปีเนี่ย จีนผลิตทองคำไปแล้วเกือบ 400 ตัน ลองนึกภาพตามสิครับว่ามันมหาศาลขนาดไหน สะท้อนให้เห็นเลยว่าความต้องการมันไม่ธรรมดาจริง ๆ แต่เรื่องราวมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เพราะว่าเกมนี้ไม่ได้มีแค่ประชาชนทั่วไปเท่านั้นที่กำลังแห่ซื้อทอง แต่ผู้เล่นรายใหญ่อย่างสถาบันการเงิน หรือแม้กระทั่งธนาคารกลางของจีนเอง ก็กำลังเคลื่อนไหวครั้งสำคัญอยู่เหมือนกัน แน่นอนครับ พอความต้องการมันสูงขนาดนี้ ราคาทองคำก็พุ่งทะยานอย่างที่เห็นกันนี่แหละครับ ทั้งในตลาดโลกอย่างลอนดอนที่ราคาบวกไปเกือบ 45%แล้วก็ตลาดในประเทศอย่างเซี่ยงไฮ้ที่ก็ร้อนแรงไม่แพ้กันเลย แต่ตัวเลขที่แบบต้องขยี้ตาดูกันเลยก็คือ ปริมาณการซื้อขายในตลาดฟิวเจอร์สครับ ที่มูลค่ามันพุ่งขึ้นกว่าเท่าตัว 112%นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนมากว่ามีเงินทุนก้อนใหญ่มหาศาลกำลังไหลเข้ามาในตลาดทองคำอยู่ แล้วไม่ใช่แค่นักลงทุนรายย่อยหรือสถาบันการเงินเท่านั้นนะครับที่กำลังขยับ แม้แต่ธนาคารกลางของจีนเองก็กำลังเดินหน้าสะสมทองคำอย่างต่อเนื่องมาเป็นเดือนที่ 11 ติดต่อกันแล้ว ย้ำนะครับ 11 เดือนติด ซึ่งมันเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากๆเลย
ตัวเลขล่าสุดณสิ้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยทำให้ตอนนี้จีนมีทองคำสำรองในคลังอย่างเป็นทางการ มากกว่า 2,303 ตันแล้วนะครับ ซึ่งมันก็ยิ่งตอกย้ำว่านี่ไม่ใช่การเคลื่อนไหวแค่ระยะสั้นๆ แต่มันคือกลยุทธ์ระยะยาวของประเทศเลย
เอาละครับ หลังจากที่เราได้เห็นข้อมูลจากทุกมุมแล้ว ทั้งฝั่งคนซื้อ คนผลิตตลาดการเงินแล้วก็รัฐบาล ตอนนี้เรามาลองปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดเข้าด้วยกันดีกว่า ว่าปรากฏการณ์นี้มันกำลังบอกอะไรกับเรา
ข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมามันชี้ไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยครับว่า ในภาวะที่เศรษฐกิจโลกมันเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนเนี่ย บทบาทของทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยก็ยิ่งเด่นชัดและสำคัญมากขึ้นกว่าที่เคยเป็นมา
เพราะฉะนั้นนี่คือบทสรุปและคำตอบของปริศนาทั้งหมดครับ ทองคำในจีนกำลังเปลี่ยนบทบาทครั้งสำคัญ จากเดิมที่อาจจะเป็นแค่สินค้าฟุ่มเฟือยหรือเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง ตอนนี้มันได้กลายเป็นเครื่องมือทางการเงินชิ้นสำคัญในการปกป้องความมั่นคงทางเศรษฐกิจไปเรียบร้อยแล้ว และนี่คือคำถามสำคัญที่เราต้องกลับไปขบคิดกันต่อครับ การที่ทั้งประชาชนธรรมดาและรัฐบาลต่างพร้อมใจกัน หันหน้าเข้าหาทองคำเพื่อความปลอดภัย มันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับอนาคตของเศรษฐกิจโลกที่กำลังรอเราอยู่ข้างหน้าหรือเปล่า